Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing. Can make me move. You, you,
แต่ละวันเนี่ยปั่นใช้เวลาอยู่บนท้องถนนวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นปั่นจึงค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องรถ เพราะว่ายิ่งเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวยิ่งต้องเน้นเป็นพิเศษอะค่ะ คือมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ตอนนั้นปั่นขับรถตอนกลางคืนนะคะ ก็ขับรถทางตรงปกติ ก็เห็นรถคันหน้ากำลังจะจอดรถเข้าริมทาง เราก็เบรกให้ อยู่ดีๆเขาก็ถอยหลังมาชนเรา หลังจากเหตุการณ์นั้นปั่นก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องติดรถ คืออย่างน้อยมันทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นใจขึ้น เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็สามารถใช้ภาพจากกล้อง เอามาเป็นพยาน คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาว่าเถียงกันว่าใครผิดใครถูกเงี้ยค่ะ ถ้าปั่นจะซื้อกล้องติดรถยนต์สักตัวหนึ่งเรื่องแรกคือปั่นจะเลือกเรื่องความคมชัดของภาพ เพราะว่ามันสำคัญมาก กล้องเนี่ยควรมีความละเอียดในการบันทึกภาพแบบ Full เอช ดี ถ้าสังเกตง่ายๆคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมค่ะ เรื่องต่อมาก็คือเลนส์ค่ะ มันดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญนะคะ คือถ้าอยากได้ภาพเคลียร์ๆเนี่ยก็ต้องดูกล้องที่ใช้เลนส์แก้ว และมีมุมมองกว้างอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศา เพื่อเห็นภาพครอบคลุมกระจกหน้ารถเต็มบาน หรือเห็นรถบนท้องถนนครอบคลุมสามเลนส์ค่ะ คือถ้าเป็นไปได้กล้องหลังก็ควรติดนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านหลัง บางครั้งเขามาชนเราแต่บอกว่าเราถอยไปชนเขาก็มีให้เห็นเยอะแยะ สำคัญที่สุดเลย ภาพเนี่ยควรมีความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน คือปกติกล้องทั่วไปเนี่ยกลางวันจะชัดอยู่แล้ว แต่ปั่นอะใช้รถกลางคืนบ่อยมาก เลยต้องเน้นกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์คุณภาพดีๆค่ะ โดยกล้องที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยควรระบุชื่อรุ่นของชิปประมวลผล และเซ็นเซอร์รับภาพที่ใช้ให้เรารู้ เพราะเซ็นเซอร์ดีมีมาตรฐานเนี่ยจะช่วยให้ภาพกลางคืนมีความคมชัดขึ้นค่ะ คือนอกจากนี้กล้องติดรถยนต์ควรมีระบบล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพราะมันจะช่วยให้ไฟล์ไม่ถูกลบหรือถูกบันทึกทับอะค่ะ เรื่องของหน่วยความจำเนี่ยปกติแล้วกล้องติดรถยนต์จะให้มันน้อยมาก คือถ้ากล้องรองรับเนี่ยถ้าจะให้ดีปั่นว่า สามสิบสอง กิกก็ดีนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเห็นเหตุการณ์ย้อนหลังได้ถึง สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับเรื่องจอเนี่ยคือถ้าจะให้ดีเนี่ยควรติดจอเป็น ไอ พี เอส เพราะจะทำให้เราเห็นภาพจากมุมด้านข้างได้ชัด ขนาดจอก็สี่นิ้วก็ใหญ่กำลังดีค่ะ ทำให้เรามองเห็นภาพวิดีโอได้ชัดยิ่งขึ้น ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อกล้องติดรถ แนะนำให้ซื้อติดไว้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นมาก และทำให้เราสามารถขับรถได้อย่างสบายใจขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะคะ ควรเลือกซื้อกล้องที่มีคุณภาพดีๆ และฟังก์ชันครบ อย่างที่น้ำปั่นเลือกค่ะ